สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ Luan มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะจ๊ะทุกคน วันนี้มีแสงแดดจ้ะทุกคน มาเลยจ้ะทุกคนมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกับ Luan นะจ๊ะ มาจ้ะทุกคนมาออกกำลังกายด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้อากาศดีนะจ๊ะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานลมพัดแรงมากเลยจ้ะทุกคนจ้า แล้วก็วันอื่นๆนี้ก็มี หิมะแล้วก็อากาศก็ อ่า อุณหภูมิต่ำนะจ๊ะวันนี้ก็จัดว่าอากาศดีมากเลยจ้ะสำหรับช่วงฤดูตอนนี้นะจ๊ะ วันนี้ก็อากาศสูงสุด สิบเอ็ด องศานะจ๊ะทุกคนแล้วก็ต่ำสุด หก องศาจ้ะ ก็จะมีลมบ้างจ้ะแต่ก็ลมพัดไม่แรงนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ มีแสงแดดก็เลยทำให้อากาศไม่ค่อยจะหนาวเท่าไหร่จ้ะทุกคนโดยเฉพาะถ้ามาเดินออกกำลังกายนี้นะจ๊ะก็มีเหงื่อออกก็ ไม่ค่อยหนาวเลยจ้ะทุกคนจ้ามาจ้ะมาเดินออกกำลังกายด้วยกันนะจ๊ะเพื่อสุขภาพจ้ะทุกคน เดินออกกำลังกายแล้วก็ชมธรรมชาติด้วยนะจ๊ะทุกคนก็จะมีน้ำ ไหลนะจ๊ะเพราะว่า ฝนตกนะจ๊ะทุกคนคิดว่าคงจะตกเมื่อคืนนะจ๊ะ จ้ะทุกคนบรรยากาศข้างๆที่ Luan เดินนะจ๊ะทุกคนก็จะมี อันนี้จ้ะทุกคน เป็นผลไม้นะจ๊ะทุกคนจ้ะตอนนี้ก็ยังมีลูกอยู่นะจ๊ะแต่ก็กินไม่ได้หรอกจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำไหล นะจ๊ะทุกคน บรรยากาศ ที่ออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคน ที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะจ๊ะทุกคน Luan ก็จะมาออกเป็นประจำนะจ๊ะ บางครั้ง Luan ก็จะไปที่สวนสาธารณะที่อื่น อยู่จ้ะทุกคน แต่วันนี้ Luan มาที่นี่เนาะ เพราะว่าที่สวนสาธารณะแห่งนี้ก็จะมี อ่า เป็นเนินขึ้นสูงๆนะจ๊ะทุกคน บางครั้งก็เหมือนว่าเราเดินขึ้น เนินสูงนะจ๊ะ จ้ะทุกคนจ้ะ ทางนู้นก็จะเป็นเนินสูงนะจ๊ะทุกคน ทางนี้ก็ที่ Luan มาเมื่อกี้นะจ๊ะ มีแสงแดด ได้รับวิตามินดีไปด้วยเนาะ ทางนี้ก็เป็นทุ่งหญ้านะจ๊ะทุกคน ทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยจ้ะ ก็เป็นทุ่งหญ้ากว้างขวางดีนะจ๊ะทุกคน ก็ ทางนี้ก็ นี่แหละจ้ะที่ Luan จะขึ้นไปเนาะ เพราะว่าเป็นเนินนะจ๊ะทุกคน จะ ขึ้นชันเนาะ ก็เหมาะสำหรับอีกอย่างหนึ่งในการออกกำลังกาย ของ เรานะจ๊ะของ Luan นะจ๊ะ ข้างฝั่งฝั่งทางข้างฝั่งทางที่ Luan เดินก็ บรรยากาศข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน ให้เราได้ชมบรรยากาศสวยๆนะจ๊ะ ลวนก็ เดินออกกำลังกาย ไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน จ้ะ บรรยากาศตอนนี้สวยมากเลยจ้ะทุกคน ท้องฟ้าก็สีฟ้าสวยจ้ะทุกคน เพราะว่า ช่วงที่ถ่ายวิดีโอนี้ก็จะมีแดดออกมาจ้านิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน บางช่วงก็แดดจะไม่ค่อยมีเยอะเนาะ จ้ะทุกคนจ้าบรรยากาศ ของที่ลวนออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคน ของวันนี้นะจ๊ะทุกคนจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะจ๊ะทุกคนที่ลวนมา ทั้งวิ่งทั้งเดินออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคนจ้า ก็บรรยากาศนี่ก็จะแฉะแฉะหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า ฝนตกนะจ๊ะทุกคน จ้ะบรรยากาศตอนนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าลวนก็มารับวิตามินดีจ้ะทุกคน เนาะเพราะว่าที่นี่ก็หาแสงแดด ช่วงนี้ก็ยากหน่อยนะจ๊ะทุกคนถ้า ลวนก็จะเช็คพยากรณ์อากาศแต่ละวันนะจ๊ะว่าพยากรณ์อากาศวันนี้มีแดด กี่โมงนะเพราะถ้าตอนวันนี้ก็มีประมาณเก้าโมงครึ่งเพราะสิบโมงกว่าๆจ้ะทุกคนลวนก็เลยมาออกกำลังกายช่วงระยะไหนที่มีแดดนะจ๊ะทุกคนก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะจ้ะมันคนละประเทศนะจ๊ะบ้านเราก็ มีแดดตลอดนะจ๊ะ ก็เลยวันนี้จ้ะวันนี้เป็นวันที่ลวนมารับเอาวิตามินดีโดยตรงเลยนะจ๊ะทุกคนลวนก็เออลวนก็เลยมาออกกำลังกายช่วงนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า มาจ้ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกจุด ต่างๆนะจ๊ะก็จุด ถ้าใครเคยดูคลิปลวนลวนก็จะมาจุดศูนย์สามาอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งนี้บ่อยเป็นประจำจ้ะเพราะว่าก็สะดวกดีนะจ๊ะเนาะ ก็ระยะเดินทางก็ไม่ไกลมากนะจ๊ะทุกคนลวนก็จะเดินไปทางนู้นนะจ๊ะทุกคนเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะทุกคนจ้ะลวนจะให้ทุกคนดู ทางที่เดินนะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเพราะว่าใบไม้ร่วงเยอะแล้วล่ะจ้ะทุกคน ตอนนี้ลวนก็มองเห็นกระรอกนะจ๊ะแต่ก็อยู่ไกลหน่อยจ้ะนู่นจ้ะทุกคนอยู่ในมุมนู่นนะจ๊ะเดี๋ยวลวนซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะจ๊ะ จ้ะธรรมชาติเวลาดวนลวนมาออกกำลังกายนะจ๊ะ ลวนก็จะเจอกระรอกเป็นประจำเลยจ้ะ กระรอกนี่จ้ะ ลวนซูม ให้ทุกคนใกล้ๆนะจ๊ะ จะเจอ แบบนี้ จ้ะ จะมีนี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน นกพิราบนะจ๊ะ นกพิราบเนาะ ที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะจ๊ะทุกคน ส่วนมากเราก็จะเจอนกพิราบแล้วก็ กระรอกนะจ๊ะ จะมีนก เสียงนกด้วยนะจ๊ะทุกคน อันนี้ลวนจะซูมให้ทุกคนได้ดูกระรอกจ้ะ กระรอกเขาวิ่งขึ้นในต้นไม้เพราะว่ามีหมานะจ๊ะทุกคนจ๋าหมานี่ชอบวิ่งไล่กระรอกนะจ๊ะแต่เขาก็ไม่เคยวิ่งไม่ทันกระรอกหรอกจ้ะทุกคน จ้ะธรรมชาติจริงๆนะจ๊ะเนาะ เขาก็นั่งนิ่งนานพอสมควรเลยนะจ๊ะทุกคน นะจ๊ะเขากินอะไรไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวลวนซูมไปไกลๆนะจ๊ะอันนี้ซูมเมื่อกี้ลวนซูมใกล้จ้ะอันนี้ลวนซูมออก ห่างๆนะจ๊ะทุกคน ซูมห่างนิดนึง จ้ะ จ้ะทุกคนอันนี้ลวนซูม ซูมห่างไปไกลแล้วนะจ๊ะ จ้ะบรรยากาศ ช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน กระรอกที่ลวนซูมเมื่อกี้นะจ๊ะทุกคน ก็ยังนั่งอยู่ในนั้นอยู่นะจ๊ะยังไม่ไปไหนจ้ะเดี๋ยวซูมให้ทุกคนได้ชมใหม่อีกจ้ะ นี่นะจ๊ะ ไหนเอ่ย นี่นะจ๊ะทุกคนก็เสียงคนวิ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ ก็ยังอยู่ที่เก่าจ้ะทุกคน ก็ปล่อยให้เขากินอาหารไปนะจ๊ะเนาะ วิดีโอนี้ก็จะสะท้อนอ่าแสงหน่อยนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าข้างหลังนี้ก็ตะวันขึ้นอยู่ทางหลังนึงเลยจ้ะทุกคนจ้า ก็ ลวนก็มาเดินจุดนี้จ้ะทุกคนจ้า จุดอ่า ในมันเหมือนในป่านิดหน่อยนะจ๊ะ แต่ก็ ไม่ใช่ป่ามากหรอกจ้ะ เป็นป่าละเมาะนะจ๊ะทุกคนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะแห่งนี้นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ บรรยากาศ ของตอนนี้เนาะจ้ะ ก็จะจะมองไม่ชัดนะจ๊ะ ทุกคนจ้า ทุกคนจ้าสรุปไปแล้ววันนี้ลวนเดินได้ เกือบเจ็ดกิโลจ้ะทุกคน หกจุดเจ็ดจ้ะก็ถ้าเป็นเก้านะจ๊ะเป็น step ก็หมื่นกว่า step จ้ะทุกคนจ้าก็วันนี้ก็ดีนะจ๊ะได้รับวิตามินดีจากแสงแดดด้วยจ้ะเพราะว่าที่อังกฤษนะจ๊ะก็ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคนโดยเฉพาะเป็นช่วงฤดูนี้นะจ๊ะทุกคนจ้าก็ขอบพระคุณมากนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน สวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า